หลังของวัดราชบพิธนะคะ คือถนนเฟื่องนครนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปนะคะ ก็เราเดินตรงไปนะคะ ที่เห็นวัดอยู่ไกลๆตรงโน้นนะคะ คือวัดสุทัศน์ค่ะ อันเป็นจุดมุ่งหมายของเรานะคะ ฝนกำลังมาค่ะ ต้องทำเวลา เราเดินมาที่ถนนราชบพิธนะคะ ซอยถนนเส้นนี้นะคะ คือถนนราชบพิธ อยู่ตัดกับ
ถนนเฟื่องนครค่ะ
ถนนราชบพิธนี้เป็นถนนสายสั้นๆนะคะ จะถึงสี่แยกก็คือจะถึงวัดสุทัศน์เทวรารามเลยนะคะ เราก็จะพาทุกท่าน ไป ไหว้พระพุทธรูป พระประธานนะคะ ในวัดสุทัศน์ก่อน ก่อนที่จะมา ที่เสาชิงช้านะคะ เพราะเสาชิงช้าอยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดสุทัศน์นั่นเองค่ะ แถบนี้เขาเรียกว่าชุมชนราชบพิธพัฒนาค่ะ ตรงนี้คือโรงเรียนราชบพิธนะคะ อ๋อ มีรถเมล์สายอะไรเนาะ ดูไม่ทันว่าสายอะไรผ่าน นั่นค่ะ ด้านหน้าที่เห็นเป็นวัดนะคะ คือวัดสุทัศน์ค่ะ ก็คือสรุปแล้วนะคะ วัดสุทัศน์นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนตรีทองค่ะ ข้างเสาชิงช้านะคะ ตัดกับถนนราชบพิธด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าประตูนี้ค่ะ เดี๋ยวต้องไปข้ามทางม้าลาย เข้ามาทางด้านหลังนะคะ เป็นกุฏินะคะ กุฏิแต่ละคณะนะคะ ของวัดสุทัศน์นะคะ หาทางเข้าจนได้นะคะ <laughs> รู้สึกว่าแต่ละวัดที่ผ่านมานะคะ กำลังอยู่ในระหว่างการปฏิสังขรณ์บูรณะนะคะ วัดสุทัศน์ก็เช่นเดียวกันนะคะ จะพาไปกราบพระพุทธตรีโลกเชษฐ์นะคะ เจ้าสัวสยามนะคะ ภายในพระอุโบสถ เดี๋ยวเข้าด้านนี้นะคะ
ไปไหว้พระพุทธตรีโลกเชษฐ์ที่เป็นพระประธานในพระอุโบสถวัดสุทัศน์กันค่ะ ดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ พระพุทธตรีโลกเชษฐ์นะคะ หรือคนไทยเรียกสั้นๆว่าเจ้าสัวสยามค่ะ เป็นพระพุทธรูปที่สร้างตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่สามนะคะ ตอนนี้ในพระอุโบสถก็จะมีคณะนักเรียนนะคะมาเยี่ยมชม ท่านเจ้าคุณก็ได้กรุณาอธิบายให้กับนักเรียนและคณะคณะครูได้ฟังรวมถึงพุทธศาสนิกชนที่เข้าอยู่ในอุโบสถด้วยค่ะ ผนังอุโบสถจะเป็นภาพเล่าเรื่องเกี่ยวกับวรรณคดีไทยนะคะ เป็นภาพลงรักปิดทอง
บูชาพระกิ่งใหญ่นะคะ อยู่ด้านหลังของ
พระอุโบสถ
ตรีโลกเชษฐ์นะคะ ตรงนั้นเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ตอนนี้ลมพายุมาใหญ่เลยค่ะ ลมแรงมากๆท้าวเวสสุวรรณ
ลมแรงนะคะ เราหลบเข้ามาในตัวอุโบสถดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราก็มาชมภาพจิตรกรรมฝาผนังกันต่อนะคะ แล้วก็ฟังพระอาจารย์เล่าเรื่องฝนตก
ไปชมไม่ได้เลยพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ตำหนักสมเด็จพระสังฆราชแพร อันนี้ก็คือ ปิดแล้วนะคะ ฝนตกด้วย เสียดายมากเลย ตอนนี้ติดฝนอยู่ที่ พระวิหารพระพุทธตรีโลกเชษฐ์นะคะ หรือพระเจ้าสัวค่ะ กำลังจะพาเข้าไป
พระวิหารหลวง ที่เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธศรีศากยมุนีนะคะ ซึ่งเป็นพระประธานที่งดงามค่ะ
เราก็ได้หยิบร่มของทางวัดนะคะ ที่เขาให้ใช้นะคะ มา ที่
พระวิหารหลวงด้านหน้าค่ะ
นะคะ ติดกับเสาชิงช้าค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ก็ลุยฝนกันต่อเลยค่ะ เย็นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำมาก
นี่นะคะ ตรงนี้คือด้านหน้าของ พระวิหารหลวงนะคะ ที่เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธศรีศากยมุนีค่ะ อยู่ติดด้านหน้ากับ เสาชิงช้าเลยค่ะ เข้าประตูทางเสาชิงช้ามาก็จะเจอพระวิหารหลวงหลังนี้นะคะ เป็นหลังแรกค่ะ พระพุทธศรีศากยมุนีเป็นพระประธานในวิหารหลวง วัดสุทัศน์เทพวรารามค่ะ พระพุทธศรีศากยมุนี ตอนนี้ประตู กำลัง ซ่อมแซมนะคะ
แม้ฝนตกพุทธศาสพุทธศาสนิกชนก็ยังมา หลั่งไหลมาไม่ขาดสายนะคะสำหรับการมาไหว้ขอพรพระพุทธศากยมุนีนะคะ พระประธานใน พระ อุโบสถหลวงนะคะวิหารหลวงของวัดพระสุ ของวัดสุทัศน์เทพวรารามค่ะเสาชิงช้าค่ะ เมื่อกี้เราก็เข้าไปกราบไหว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นแบบโมเดล นี่เป็นกุฏิ พระวิหารหลวงที่ประดิษฐานพระพุทธศรีศากยมุนีที่ประดิษฐานพระพุทธไตรโลกเชษฐ์นะคะถือเป็นพระอุโบสถที่ยาวที่สุดในโลกนะคะ นี่ตรงนี้สามารถมองเห็นเสาชิงช้าได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะออกไปที่เสาชิงช้านะคะลานคนเมืองค่ะ
บุกมาทำเต็มที่เหมือนกันนะครับว่าแกจังหวะฝนตกนะครับก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ อ่าใครที่นะครับอยากจะนะครับขอขมากรรม นะครับ หรือใครที่อยาก
ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ปากประตูวัดสุทัศน์นะคะหลังจากที่ไหว้พระเรียบร้อยพาชมภายในวัดรอบๆวัดสุทัศน์เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาที่เสาชิงช้ากันค่ะ หันหลังไปก็เจอเสาชิงช้าลานคนเมืองนะคะ เสาชิงช้า โอ้เราเห็นโกโกวาด้วย